สอนรับของฟรี limited ซึ่งจะเป็นเรือ quest สุดท้ายเลยนะทุกคนแจก 5,000 ชิ้นนะทุกคน ซึ่งก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะทุกคน เดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันเลยก่อนเล่นเลยให้ทุกคนเนี่ยเข้าแบบนี้มาก่อนเลยนะจ๊ะพอทุกคนเนี่ยเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยทำการกด play ตรงนี้นะทุกคน พอทุกคนเนี่ยกด play เสร็จแล้วให้ทุกคนเนี่ยมาตรงนี้นะทุกคน New Free UGC นะทุกคนให้ทุกคนเนี่ยทำการเข้าไปได้เลยนะทุกคน เข้าไปได้เลยนี่ประตูเนี่ยมันจะเขียนว่า Free UGC นะทุกคน พอทุกคนเนี่ยเข้ามาในให้ทุกคนเนี่ยรอแป๊บนึงให้เราเนี่ยเข้าวงสีขาวแป๊บนึงนะทุกคน พอทุกคนเนี่ยเข้าวงสีขาวมาเสร็จเนี่ย นี่เลยให้มันโหลดแป๊บนึงนะทุกคนอันนี้มันโหลดหน้าเกมนะทุกคนแต่ของเราเนี่ย เหมือนมันค้างอ่ะทุกคน โอเคกด play ตรงนี้เลยเนี่ยทุกคน โอเค ซึ่งเราแนะนำให้ทุกคนเนี่ยสร้างเซิร์ฟเวอร์นะทุกคนสำหรับคนเดียวเท่านั้นนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นเนี่ยจะแบบว่ามาต่อคิวอ่ะทุกคน ซึ่งเราจะบอกว่า quest อันสุดท้ายเนี่ยคืออวสานเครื่องค้าง ซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันอวสานเครื่องค้างยังไงนะทุกคน ดูตรงด้านขวามือของทุกคนนะ ให้ทุกคนเนี่ยวิ่งให้ถึงคะแนน50,000คะแนน อันนี้ไม่ใช่ น้อยๆนะทุกคน50,000คะแนน โอ้โห ขนาดแค่25,000เนี่ยคือเราเนี่ยยังไม่ไหวเลยนะทุกคนคือแบบโทรศัพท์เราคือแบบค้างโคตรหนักเลยอะทุกคน โอเคก่อนเลยให้ทุกคนเนี่ยเข้าวงสีม่วงนี้มาก่อนเลยนะ ทุกคนที่ประเขียนว่า0/1นะทุกคนพอทุกคนอยากเข้ามาแล้วรอแป๊บนึงนะแล้วก็จะบอกวิธีการเล่นนะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราจะ แปะคลิปวิธีการเล่นนะทุกคนในการวิ่งแบบนี้นะทุกคน ซึ่งอันนี้เราจะสร้างจำลองการวิ่งนะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยอยากหลบไปขวาเนี่ยให้ทุกคนทำการเลื่อนหน้าจอแบบนี้นะทุกคน ส่วนถ้าทุกคนเนี่ยอยากหลบไปซ้ายเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยทำการเลื่อนไปแบบนี้นะทุกคน ส่วนถ้าทุกคนเนี่ยอยากกระโดดเนี่ยให้ทุกคนทำการเลื่อนหน้าจอแบบนี้นะทุกคน โอเค ซึ่งตอนนี้เราก็ได้สองวิธีการเล่นไปเสร็จแล้วแต่เราจะมาดูวิธีไม่สิเดี๋ยวเราจะมาอธิบายไอเทมต่างๆนะทุกคน ซึ่งอันนี้ในทุกคนนี่เองมันจะเป็นไอเทมแบบนี้นะทุกคน ซึ่งมันจะมีทั้งสีฟ้า สีเขียว สีแดงนะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายสีฟ้าก่อนนะทุกคน สีฟ้าคือโล่นะทุกคน เวลาแบบว่าเราไปชนสิ่งของอะไรเนี่ย มันจะแบบยังไง มันจะไม่ กระทบต่อหัวใจของเรานะทุกคน ซึ่งเราลืมบอกไปเลยนะว่า ทุกคนมีแค่หัวใจแค่3ดวงเท่านั้นนะทุกคน ถ้าทุกคนเนี่ย บอกว่า ทุกคนเนี่ยหมดหัวใจทั้งหมด3ดวงเลยเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็ต้องเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นนี้นะทุกคน ซึ่งถ้าบอกว่าไปกระทบสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งนะทุกคนหัวใจเราเนี่ยก็จะลดลงนะทุกคน ซึ่งเราแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเก็บโล่ไว้นะทุกคน ส่วนไอเทมที่บอกว่ามันเป็นสีแดงเนี่ยคือทุกคนอาจจะวิ่งไวขึ้นนะทุกคน ส่วนสีเขียวที่มันเป็นรูปบวกเนี่ยคือมันจะเพิ่มหัวใจของเรานะทุกคน ซึ่งเราขอแนะนำเลยนะว่าสำหรับใครที่แบบว่าโทรศัพท์แบบไม่ได้แรงขนาดนั้นแบบโทรศัพท์เก่าแล้วหรือโทรศัพท์เนี่ยค้างบ่อยมากเลยนะทุกคน เราไม่ค่อยอยากให้แนะนำโทรศัพท์ด้วยแบบว่าแบบยังไงสเปคไม่ค่อยแรงแบบเครื่องแบบค้างตลอดเนี่ยเราไม่แนะนำเลยนะว่าอย่ามาทำของฟรีชิ้นเนี้ยทุกคนเพราะว่าทุกคนเห็นสภาพไหมเมื่อกี้อะโอ้โหของเราคือแบบค้างมากเลยทุกคน โอเคเมื่อกี้เป็นคลิปสอนนะทุกคนสำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็กดตรง CC แล้วคำบรรยายหรือใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถถามเราได้เลยนะแต่ถ้าใครไม่เข้าใจที่เราพูดนะสิ่งที่เราพูดนะก็กดตรง CC นะทุกคนเปิดซับนะทุกคน ซึ่งเราจะบอกว่าของเราคือแบบ ไม่ไหวอะทุกคนแบบค้างหนักมากเลยทุกคนคือทุกคนเห็นไหมความกระตุกโอ้โห โอ้ยทุกคน กี่โมงถึงจะถึง เราขอทำอะไรกี่โมงถึงจะถึงฮะ ซึ่งเราจะบอกว่าคะแนนที่เราทำได้สูงสุดแค่ 26,232 เอง คืออันนั้นคือเมื่อก่อนนะว่าทุกคนตั้งแต่ quest อันแรกเลยนะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนแพ้ก็ต้องเริ่มใหม่นะทุกคนก็เราเป็นกำลังใจให้นะทุกคน ก็ทำคะแนนให้ถึง 50,000 คะแนนนะทุกคนก็สู้ๆนะทุกคนถึงแค่อาจจะค้างหน่อยนะทุกคน โอเคก็สวัสดีก็ต้องขอลาไปก่อนติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าทุกคนบ๊ายบาย อ๋อแล้วใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนหรือไม่เข้าใจที่แบบว่าเราพูดนะทุกคนคนที่ไม่เข้าใจ คนที่เราไม่เข้าใจเราเนี่ยคือสามารถถามเราได้เลยนะทุกคนส่วนใครที่ไม่เข้าใจตรงที่เราพูดเนี่ยก็สามารถเปิดซับได้นะทุกคน ก็เสร็จก็ต้องขอลาไปก่อนติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าทุกคนบ๊ายบาย